สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ มาดึกครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำเรื่องการจ่ายเงินส่วนต่างข้าวงวดสิบสองมาเล่าให้ฟังครับโครงการประกันรายได้ข้าวครับ วันนี้ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ได้มีการประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ข้าว งวดสิบสองครับ เพื่อจ่ายส่วนต่าง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ครับผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้ว และ ระบุวันเก็บเกี่ยว ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นผู้ได้เงินส่วนต่างข้าวงวด สิบสอง ครับซึ่งจะจ่าย ประมาณวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับธกส.จะมีการโอนเงินโครงการประกันรายได้ข้าวงวด สิบสอง นี้ประมาณวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ จ่าย สาม วันทำการหลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครับวันประกาศก็คือ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ ธันวาคม หกสี่ มาดูราคาอ้างอิงและก็ส่วนต่างที่รัฐบาลจะต้องชดเชย ข้าวเปลือกทั้งห้าชนิดมาดูครับ ข้าวหอมมะลิครับประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ครับ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่าง ตันละ สามพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ครับ ในขณะที่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศออกมาตันละ หนึ่งหมื่น แปดร้อยเก้าสิบห้าบาทหกสิบเอ็ดสตางค์นะครับ รัฐบาลจะต้องชดเชยส่วนต่างข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ สามพันหนึ่งร้อยสี่บาท สามสิบเก้าสตางค์ครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาตันละ เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่าง ตันละ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่บาทหกสตางค์ครับ ข้าวเปลือกเจ้าครับ รัฐบาลประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงออกมา แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ ชดเชยส่วนต่าง ตันละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ ข้าวเหนียวครับประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงออกมาตันละ เก้าพันห้าร้อย สิบเอ็ดบาท เก้าพันห้าร้อยสิบเอ็ดบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์ชดเชยส่วนต่างตันละ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทห้าสิบสามสตางค์นะครับ จากการประกาศนะครับ ก็ทำให้ทราบว่า ข้าวที่รัฐบาลประกันรายได้ทั้งห้าชนิด งวดนี้งวดสิบสองนี้นะครับ เกษตรกรชาวนาได้เงินทุกข้าว และเกษตรกร ที่ระบุวันเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ในวันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบธันวาคมหกสี่นั้นได้เงินทุกคนถ้าปลูกข้าวทั้งห้าชนิดนี้โดยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงก็เป็นไปตาม ที่ปรากฏอยู่แถบข้างบนนี้นะครับ นี่คือราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครับ ส่วนทางฝั่งข้างล่างนี้ก็คือ แต่ละข้าวชดเชยส่วนต่าง ตันละเท่าไหร่อยู่ข้างล่างนี้ครับ ก็ทราบเฉพาะว่า รัฐบาลชดเชยส่วนต่างแต่ละชนิดข้าวนั้นตันละกี่พันนะครับ แต่ว่าลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ได้เงินกี่บาทนั้นยังไม่ทราบพี่น้องจะต้องไปคำนวณหาอีกครั้ง โดยใช้สูตรนะครับก็คือเอา จำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณด้วยผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ ของชนิดข้าวที่ปลูกนะครับ แล้วก็หารด้วยพันนะครับแล้วก็มาคูณส่วนต่าง ที่รัฐบาลจ่ายตันละเท่าไหร่นี่ปลูกข้าวชนิดไหนก็เอา ส่วนต่างข้าวชนิดนั้นไปคูณก็จะทราบว่าได้เงินกี่บาท ซึ่ง เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ ช่องโชคดีดอนยูทูบจะ ทำคลิปขึ้นมาอีกคลิป ทำสูตรการคำนวณมาให้ดูเลยว่าข้าวแต่ละชนิดใดใช้ตัวเลขตัวไหนคูณกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน